ครับให้ทุกท่านชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ทีนี้ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับ วันที่ห้าตุลาห้าพฤศจิกายนนะครับ ก็ใครยังไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ เด่นหลักร้อยนะครับ หกเจ็ดนะครับ เด่นฮานอยนะครับสี่ห้านะครับ เอากดติดตามด้วยนะครับพาเพลินไว้เลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปและทางต่างๆของทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับไปคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เจาะนะครับสี่ศูนย์นะครับ สี่หนึ่งนะครับ สี่หกนะครับ สี่เจ็ดนะครับ แล้วก็สี่เก้านะครับ ห้าหนึ่งนะครับ ห้าสามนะครับ ห้าหกนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ห้าเก้านะครับ ก็คลิปคลิปของทางช่องก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ได้โฆษณาขึ้นมานะก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ